เอ้า
กุมารน้อยที่ หอปู่ตาบ้านลำโพงนะ
ใช่
ค่ะ
มี
ครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม
คนอยากให้มาที่นี่กันเยอะนะครับท่านผู้ชมนะ นั่นนาวินอ่ะ
แม่แต่เข้าไปยังขึ้นมาย่ำขึ้นนี่นะ
ลูก กับพวกงูเขาจะว่าให้ตามต่อน้องกุมารในวันนี้
แมนแมน
นะครับ
นะครับท่านผู้ชม กลางคืนตรงนี้ผมไม่เคยมาเลยนะครับ
เอ้ยเคยอามเคยมาเคยจะเทียบไปหนองกุมารนี่
อำเคยมาล่าสุดกับเบาไส้
อ๋อ
อืม
มาล่าสุดกับเบาไส้เบาไส้กันยัง ยันยงยันยานอยู่มีมันมาได้ประจมเด้เอื้อนหาแม่ไหม
อืม น่า
แม่เหี่ยวแม่
โอ้
อืม
เหี่ยวจังซี่ล่ะ
โอ้ยแต่เลือดตัว
ตะกี้แม่นบ่
มือเพิ่นย่านเพิ่นย่าน
โมเมนเราหิวนมบอกว่าเราเศร้านมเนี่ยว่าไง
กับพวกกูคือกันล่ะเพราะว่า
หิวนมแม่เอินหาแม่
มากับเพิ่นนี่ เพิ่นเอื้อนหาแม่ไหม
เออ
แม่แม่
เออ
แม่
อืม
โอ้ยที่หลังจะพาเรามาไกลไปนั่น
อืม
แม่อยู่เป็นห้องที่
เออ
อืม
เป็นห้องที่ตอนอันนี้ตอนขี่รถเขามาเด้เพิ่นจมไม่ใจตอนยังไม่ตั้งกล้องหรอกเพิ่นนั้นพี่แม่เอ้ยแม่เอ้ย
เออ เอา เดี๋ยวนี้มาบอกเพื่อนว่าสิบ่แม่นนอนจำปิดจำแปดวันอยู่เฮียน
กับว่าโหเดี๋ยวนี้แกเฮ็ดงานอามื้อนี้แกเมื่อย
เออ อืม โอ้อามเป็นตายานเลยอาม
โอ้ยเก็บหลังปวดหลัง ปวดหลังคักเด้
แต่ว่าหม่องนี้เป็นตาย้านเด้
แม่นอยู่
มันมีป่ารอบๆเอิดเลย อืมเออ
เอ้ยแม่เหี่ยว
หืม
อ๋อโอ้นึกว่าเบาไส้อ๋อเอิ้นว่าแม่เหี่ยวโอ้เอิ้น
อืม
เออ
มึงหันรุดปากมา
เออ
เพราะว่าไอ้ผมนึกว่า ตะกี้ผมมากับเบาไส้
อืม
มากับสองคน
เดี๋ยวสิไปบอกให้เบ้าใช่ฟังอยู่ดอกมื้ออื่น
นั่น
ว่าอามบอกพื้นเลย
แต่มันนี่แกเชื่อมได้ยามเนี่ยนี่ เชื่อมได้จนเมื่อยไหมอ่ะ
เออแล้วเบ้าใช่นี่เก่งเลยเนาะ เป็นสร้างสารพัดเลย
อืม
โอ้อาตีโคงอย่างนิดหนึ่ง
แม่นโอ้ย อืม
เชื่อมได้กับเป็นเฮ็ดงานปูนงานใหม่ได้เบิด แต่ว่าเสียอย่างเดียวเว้าสาวว่าเป็น
อืม
โอ้
มันแคบเนาะทางเขาแหม
ทางแคบเลยแสดงว่าบ่มีคนเที่ยวเลยเด้อเปอร์เซ็นต์ต้นไม้ขึ้นหกเต็มเลย
โอ้ โอ้ต้นไม้
แมน
นะครับท่านผู้ชม
ขึ้นเฮาเอานี่แหมทางแหมเบิ่งค่ะท่านผู้ชม เบิ่งทางเขา โอ้ย
โอ้ยบ่แม่นสิมี
ไฟดับ
เฮ้ย
อ้ำ
ไฟดับ
รถไปยัง
หืม ไฟดับ
รถเอามันแหงระบบไฟบ่ค่อยดีปานใดเด้
ไฟดับ เดี๋ยว
อยู่ดีๆไฟดับ ไฟรถ
เออ
อืม
เปิด
ปูเอ้ยเราตรงนะปูเด้อปูเด้อปูเด้อตรงนี้ได้ปูว่าดีเด้อ
ไล่เบิ่งไล่เบิ่ง
เอา
เอ้า
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
สายไฟมันหันมันช็อตกันเรื่อยเด้
โอ้ยอาเอ้ย โอ้ยมาเดี๋ยว
รถเอาคันนี้มัน ว่าสิไปให้สร้างเขาเดินสายไฟไหมก็บ่ได้ไปเทีย
ไฟดับท่านผู้ชม โอ้ ยอาย
เฮ้อทะเบียนรถอีหยัง
เออเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นทะเบียนรถเอาวินวะ
9728
เอาแล้วบ้านที่นี่บ้านที่นี่บ้านที่นี่
อืม อืมเอา บ่แสงไฟอีหยังอยู่ข้างในพุ่น
เดี๋ยวเนี่ย โอ้โหน้องกุมาร ท่านผู้ชม
อืม
เฮ้ยอาวิน
เนาะค่ะเอาคือมีคนนอนอยู่หัน
เป็นผู้ใดนอนอยู่ใต้
โอ้ยอาวิน
เป็นคนนอนบ่เป็นคนนอนบ่อาม
บอย
อยู่ใต้ศาลเพิ่นน่ะ
แต่ว่า เห็นสารมันคือจังคนยืนบ่
เออคล้ายๆ
อืม
เทียบคือจังคนยืนนะท่านผู้ชมเนาะอาวินอ่ะ
คนนี่
อืม
ศาลกุมารน้อยไหม
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย
เหมือนคนยืนเลยครับท่านผู้ชม
ขนลุกขนลุกมาที่นี่
อืม
เฮ้ยเปา
ไป
ไปท่านผู้ชมโอเคครับผมตามนั้นครับผมไปครับวันนี้จะมาขอน้องกุมารที่ตามท่านผู้ชม
ไปค่ะ ค่ะเนาะค่ะ มาฮอดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม มาถึงแล้วศาล
วันนี้เอารถมาวินมานะครับเอารถ
ดอนปูตาบ้านลำโกนค่ะท่านผู้ชม
มาวินมานะครับผมท่านผู้ชมนะ
นี่ก็มานำกันหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนล
ที่ มาวิน ไฟเมื่อกี้ดับที่เขามานะ
ป้าต๋อยคนมีเส้นเนาะค่ะมื้อนี้มานำกัน3คนค่ะ
ไฟดับ 9728นะครับ9728ไฟดับ
เมื่อกี้ขี่เขามาเบิดตะเลี้ยวเขามาใน
จะได้เอารถติดมา
บริเวณศาล
เนี่ย
ไปตรงกับเลขไอ้รถทะเบียนของประทีปเด้
กระทิบเมียน
น
นะครับท่านผู้ชม
ี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาวิน
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมทะเบียนรถ9728ไฟดับค่ะท่านผู้ชม
อะไร แต่ว่ามาวันนี้มันเป็นเปลี่ยนได้ไหมอาวิน
เอาสวัสดีครับหนุ่มอาม
วันที่กันหมดเลยนะครับ
ฮะ
ครับสวัสดีครับป้าต๋อย
เอารถคือติง
เอาวิน
เอา อาม
รถติง
เดี๋ยว
ว่ามีอย่าง
แม่นบ่
รถเป็นหยังตาไล่ปะ
แม่นข่อยตาลายวะ
ว่ามีอย่างว่ามีอย่างเอาวินว่ามีอย่าง
บ่เป็นหยัง
ตาไล่ตาไล่ตาไล่ว่ามีอย่าง
เดี๋ยวเอาไฟอยู่พื้นว่า
เรามาในป่าแล้วก็เจอ
บ่มั่นใจแล้ว
แสดงข่อยตาลายเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ารถติงเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ วันนี้ครับ เรามาขอโชคขอลาภนะครับที่ศาลของปู่ตาที่อยู่ต่อหน้าผม
นี่ ไปเนาะค่ะ ไปขอโชคขอลาภกับ
หรือต่อหน้าท่านผู้ชมณจุดตรงนี้นะครับผมนะ
ศาลดอนปูตาบ้านลำโกนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็
มื้อนี้มาขอโชคขอลาภกับน้องกุมารเนาะค่ะ
วันนี้ขอโชคนะครับขอโชค ขอลาภนะครับผมนะ ก็ของงวดวันที่
เป็นงวดของวันที่
นะครับท่านผู้ชมวันนี้มา
31
31
ที่ศาลปู่ตา
กรกฎาคม
กรกฎาคม 2566 นี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับเพื่อจะมาตามต่อขอโชคลาภโค้งสุดท้ายของ
เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม
วันที่
กับ
ของงวดวันที่ 31 กรกฎาคมพ.
ดอนปู่ตาบ้านลำโกน
ศ.
มาวิน
2566 นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าย่านค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาตามต่อที่
ตาน้อง
กุมารหน่อย
นะครับ
เลขกุมารหน่อยเขา
แม่นเลยเลขกุมารเขา
งวดที่แล้ว
อาจารย์
ฮะ
ยักษ์ใหญ่ครับ
ฮะเห็นเลยแม่นบ่
เห็นเลยครับ ไปเป็นนะครับนะผมเห็นเลย นี่ครับ
โอ้ย
กองยางมากอะเห็นเลขใหญ่เลย แต่ว่าท่านผู้ชม
เฮ้ย นั่น
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับผม
โอ้ย
ถ้าเห็นเป็น
งานใหม่โลดครับท่านผู้ชม
หนึ่งยังวะ10บ่ เดี๋ยวจะเห็นไหม ใครเห็นอย่างใหญ่บ้าง ใครเห็นหยักใหญ่บ้าง เห็นใครเป็น10หรือ1150ป่ะ เขาจะมวนเป็นหาป่ะเอียงมากเขาจะตัวเอสไหม
อืม
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
อืม150
คล้ายๆ150ป่ะ อ่ะโอเคครับ
มันไฟมันเกี่ยงไปบ่
แม่ไฟไม่แข็งโอ้ยแน่มากไกลๆ
เดี๋ยวนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวฮะเนี่ย
เอ้า ตอนเขาแน่มากไกลเขาไม่ได้เห็นแบบนี้เลยอะต่อยในรถ
แม่นคือจังมีคนนอนแหม
คือจังเป็นสีอย่างสีชมพูไหมเขาเห็นไหมเป็นสีชมพูก็ยังเป็นผ้า
อืม
ใช้อยู่ใต้ล่างเนี่ยนะ
ชุดธงชุดไทยหรือว่าเป็นผ้าสบายอย่างสักอย่างที่ว่าเป็นมุ้งไหม
อ่า อ่า
อืมแม่นแม่น
ที่เขาเห็นในรถไหม
มันนี้ก็กลายเป็นสาด
แม่น
ท่านผู้ชมครับจริงๆนะ
อืม
กลายเป็นเสือ
เห็นจริงๆ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมกับ
เดี๋ยวผมดูเลขแจกใหญ่ก่อนนะท่านผู้ชม
โอ้ย
ที่หนุ่มอาร์มเพิ่นเห็นเหมือน
นะครับ
เดี๋ยวนะครับ พอไฟมัน
แต่ว่าไฟมันบ่อนนี่
เห็นบ่เฮียต่อย
มาเห็นเป็นหนึ่งเป็นหาเป็นศูนย์ เนี่ย มีหนึ่งมีห้ามีศูนย์นี่ตัวนี้ไหมนี่ เฮ้ย
อะไรแต่หน้าผม
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
ไม้หล่นเหรอ
ย่านนี่เด้ค่ะท่านผู้ชม
ตรงนี้หนึ่ง เอา เฮียต่อยเอาไฟเฮียต่อยออกไฟเฮียต่อยออกไฟเฮียต่อยออก
เออ
เฮียต่อยเอาไฟเฮียต่อย
เรามาขอโชคขอลาภนะครับกับสาร
โอ้
หอตา
เดี๋ยวผมจะเอา
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เลข
ยักษ์
กับหอนปูหอปูตาบานลำโกนค่ะท่านผู้ชม
นี้ให้ท่านผู้ชมดูให้ได้เลขใหญ่
เยอะนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
ต่อย แถวนี้เอาวิน ไม่ได้ยักษ์ใหญ่ได้เอาวิน
เฮียต่อยไปเบิ้งน้ำหนุ่มอาร์มมั้ง
ชม อืม
9690อะต่อย
หืม
ใช่ไหม
ปาดเหล็กยักษ์ใหญ่เต็มเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ได้หยักใหญ่เยอะเลยท่านผู้ชมนี่
เนี่ย
เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนดิตรงนี้ก็เป็นหยักใหญ่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหยักใหญ่เหมือนกันเหมือน9690เอาวินทีเดียวต่อย
นี่เนาะค่ะ กับน้องกุมารเอ้า
9690ไหม
บอคือคนมาไหวน้องกุมารใหม่ๆอยู่
นี่ไหม นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย
โอ้ย เห็นแต่แม่งอย่างสิ้น
96 หรือ 90
150แล้วกันนะครับท่านผู้ชม
เอาต่อยนี่
150เพราะว่าผม
ใส
9690นั่นดิ
แน่นกล้องเลย ไม่เคยเห็นนะครับ
9690นี่มา
ไม่เคยเห็น
ได้ไหม
นี่ครับ
แต่ว่า96กับ90
นะครับ150ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมเลขอยาก
อืม
นี่ไหม
ใหญ่แมงมุม
อืม
นี่ดิ9690 เห็นปะ
เออเออ
อีนี่ท่านผู้ชมนั่น
เดี๋ยวไปเป็นนุ่มอ่านครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่า 9690ท่านผู้ชม
มันต้องปิดแฟลชป่ะ
แมน ตรงนี้เลยท่านผู้ชม
แมนแมนแมนคันบ่96กับ90
90อีหลี นะครับ
ตรงนี้เห็นเป็น9690บ่
แมนแมนนี่ มันต้องดับไฟ
โอ้พื้นที่
นั่น
โอ้
นั่นนี่นี่เห็นบ่
คืออยากใหญ่เยอะมากๆท่านผู้ชมนะอยากใหญ่เยอะมากๆ
เนี่ย นี่ไหมวิน นี่96กับ 9 96ก็ได้90ก็ได้
เป็นว่าเห็นเป็น9690นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
หนุ่มอาร์มกับป้าต้อยเป็นเห็นเป็น9690ตรงนี้นะครับ
อืม
ใหญ่แมงมุม
โอ้โหอยากใหญ่
ยักษ์ใหญ่
จากใหญ่แมงมุมหลายครับท่านผู้ชม
แมนแมน
ทางเข้าตรงนี้
อืม
ตรงไหนเนี่ยทำไมตรงนี้ นะครับที่ศาล
โอ้ย
แต่ว่า
หอบูชา
แต่ว่าอย่าหม่นเข้าไปในเลยเด้อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยัง
เนี่ยอาร์ม
อะไร
อาม
ไม่ยัง
เสียงยังคมคามไม่ทางผม
เฮ้ย
ได้ยินเสียงนะครับท่านผู้ชมนะ
เฮ้ย
ได้ยินเสียง
ปาดแมงมุมคือหลายแท้ อืม
เดี๋ยวเขาขอเดี๋ยวเขา
ปะปะปะฝ่าวขอฝ่าวขอ
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมจุดธูปเทียนกราบไหว้บอกกล่าว
นี่ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมน้องกุมาร
คนสักคนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่โดนมาได้เยอะ ไปเจ๊ต่อย นี่คือนะครับ บ่ให้ฝนลิ้นบ่
ฝน ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ
ช่องหมาบินด้วยค่ะ
ทุกท่านเลยนะครับผม
นะครับ
สวัสดี FC ทั่วโลก
มาตามต่อนะครับ ผมมาตามให้แล้วมีคนเรียกร้องมาอยากดูมาขอโชคขอลาภน้องกุมาร
แมนค่ะ
ซึ่งพอมาขอครั้งแรกจำได้ไหมที่เข้า 605 เลย ตรง
เขาเต็มเต็มๆเลย
เข้าเต็มๆเนาะช่วงนั้นเนาะแล้วก็พอผมมากับเบาชัยก็ไม่ได้เข้า แต่บอกว่า FC ทุกคนก็บอกว่าให้มาที่น้องกุมารหน่อย
แมนค่ะ
ผมมาตามให้นะครับท่านผู้ชมนะ มาขอโชคขอลาภกับน้องกุมารนะครับ ของงวดนี้นะครับโค้งสุดท้ายเนาะ
วันที่ 31 กรกฎาคม
กรกฎาคม
2566 นะครับ
ครับผมใช่ครับ มากราบไหว้ขอโชคขอลาภไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจะพาไปดูตามจุดต่างๆด้วย ว่าเพิ่นให้ตัวไหน
ฝนกำลังสิตก
ฝนกำลังจะตกนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาขอกันมาขอบอกกล่าวพร้อมกันมาขอโชคขอลาภบอกน้องกุมาร
มาค่ะอันครั้งแรกว่าเฮามากับพญวินบอกว่า
แมน
มี6มี0มีหา
แมนยุโต
0 5 6 0 6 5
ยุกุมาร
นะ
แมน
เขาเต็มๆเลย3ตัว
เสียงอ่ะ
เสียงหยัง
เดี๋ยว
แต่ว่าเขาก็ต้องฟ้าวแล้วฟ้าวขอฟ้าวกราบเลยทั้งฝนที่ตก
แต่ว่าบ่เคยมาหม่องนี้ตอนกลางคืนนี่
บ่นี่เป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแปลกเลี้ยวรถเข้ามาไฟดับไฟรถดับ
ไม่ดับแสดงว่ามันปักหลุมหรือเปล่าด้วยยังไง
เป็นน้ำสวิตช์หรือว่าเป็นน้ำสายบ่แน่ใจเป็นเรียกว่าหัวไฟกับบ่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าตอนเข้ามาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมนะไฟมันดับ แต่ว่าผมก็เลยหมุนไฟหมุนไฟไปมันก็ติดหรือเราก็ไม่รู้นะว่าเกิดสาเหตุอะไร
แม่นค่ะ
นะครับ มากราบไหว้นะครับ ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ที่ศาลหอปู่ตากลับมาขอน้องกุมารนะครับ ผมท่านผู้ชมนะมาสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุอ่ะอามก้าวบ่
สาธุเด้อน้องกุมารมื้อนี้หนุ่มอามคนเดิมมาวิ่งชาแนลป้าต๋อยคนมีเส้นมากัน3คน มาขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายของน้องกุมารของงวดวันที่31 กรกฎาคมนี้2566 นี้ เอามาตรงๆเด้อมื้อนี้สิมาจุดเลขธูปกับเขย่าเซียมซี่2อย่างพ่อ เพราะว่าเคยเห็นเลขอยู่ในตัวของน้องกุมารข้างหนึ่งที่เขามา3ตัวตรงๆ
แมน
ถ้าน้องกุมารสิให้เด็ดๆอีก3ตัวตรงๆอีกถ้างวดนี้เขาอีก FC ทุกท่านที่เพิ่นเบิ้งที่เพิ่นติดตามเบิ้งน้องกุมารอยู่ตอนเนี้ย กะสิมาหาดิ่งมาหาหมองนี่เลยว่า น้องกุมารอยู่บ้านใดอำเภอหยังจังหวัดหยัง
เออ แล้วก็อยากได้อันไหนอยากได้ของเล่นอยากได้ของเล่นแนวใด
อยากได้ไหนอยากได้ของเล่นบ่
อยากได้ของเล่น
อยากได้อีหยังบ่
อ่า
บอกกล่าวหรือไปเข้าฝัน หรือให้สามตรงๆเด็ดๆที่อยู่ในโตน้องกุมารแบบเก่าที่ขอโชคขอลาภ
แม่น
แม่นค่ะ
ถูกต้อง
ถ้าว่าบ่ให้ก็ให้ด้วยเลขธูปหรือเซียมซีก็ได้
ค่ะ
ถูกต้อง
แล้วน้องกุมารเด้อส
ส
ส
าธุ
าธุ
าธุสาธุสาธุ
เอาสามตัวปังๆเด้อน้องกุมาร
เนี่ย
ถุงอันที่ใส่นี่อยู่ได้ดีมาต่อย
อยู่ไส
นี่ต่อยที่อัน เอาซื้อของจากร้านค้า
โอ้อยู่ท้ายรถ
โอ้เออบ่ไปหยังบ่ไปหยัง
นะครับ
โอเคโอเคอ่ะบ่ไปหยัง
ไปหยัง
ถามซื้อ
ถุงนะถุงน้ำ
เออ
เอา
ถุงอะไรตรงเนี้ยอ๋อน้ำดื่มเราที่เรากินอ๋อนึกว่าเก็บไว้ไหน
เออ เออน้ำดื่มน้ำดื่ม อืม น้ำ
อุ้ย
อุ้ยธูปแตกนี่ต่อยธูปกระจาย
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะขอน้องกุมารคือเขย่าเซียมซีนะครับเขย่าเซียมซีแล้วก็ขอเลขธูปแล้วก็ดูตามจุดต่างๆ
อืม
เดี๋ยวเรามาเบิ้งได้โตน้องกุมารเบิ้งหันไฟมันส่องไม่ชัด
เดี๋ยว
มันส่องไม่ชัดเมื่อกี้เนี่ย
สาธุ
เห็นแต่ตัวน้องกุมารแต่ไฟมันส่องไม่ชัดต้องส่องกันจริงๆ
สาธุ เออกุมารหน่อยไอ้มันนี่ เออ บ่ว่าสิเป็นเฮ้ย
โอ้ย
เขย่า
ตกใจ
ไข่เงาไว้ก่อน
โอ้ย แหงเสียวๆอยู่มันเงียบไหม
นั่นวะ
แล้วก็
อ่ะ ปังปังเด้อน้องกุมารเด้อถ้าสิเอาตัวใดมักตัวใดที่ว่าเลขมันสิออก ก็หยิบตัวนั้นออกมาโลด แล้วน้องกุมารเด้อสา
สาธุ
ธุ หมายแรก
หมายแรก
ออกมาแหลกไหมโอ้ย
ครับผม ได้มาหมายเลข7ครับ
หมายเลข 7
หมายเลข 7
หมายเลข7ครับ
หมายเลข7นะ
น้อง
หมายเลขครับผม
ครับท่านผู้ชมหมายแรก
กุมารหยิบให้แล้วเนาะค่ะหมายเลข7
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อ้ำ
ตกใจเบิด
เอ้า
โอ้ย อยู่ซื่อ
เอากดน้ำจริง
โทษนะติ๊ก
ๆฮะเอาขวดน้ำติง
เอ้า
เอาขวดน้ำติงเนาะค่ะท่านผู้ชม
ว่าไม่กินน้ำบ่
เนี่ย
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม นี่อาวินขนลุกเลย
เออ
ขวดน้ำติง เอาเขย่าต่อเขย่าต่อ
คนน้ำติง
โอ้ท่านผู้ชม
โอ้ยท่านผู้ชมตกใจอย่าง
โอ้ยตกใจ
ขวด
แห้งเลย
เลย
น้ำติง
โอ้ย
ง่ายๆเลยครับท่านผู้ชม
สาธุลูกหลานมาดีมาขอโชคขอลาภไปอย่าตื่นอย่าท่วง พ่อใหญ่เจ้าที่เจ้าทางก็ได้
ไม้ที่สองหล่นออกมาแล้วครับ
หมายเลข5ครับ
หมายเลข 575ค่ะท่าน
75
75 ครับผม
ผู้ชม
นะครับ
ป้าตกใจอย่างแห้งเลยว่าหัน
ตรง ตาต้องค่อยระวังเลยเพราะว่างาใหม่
ตรงๆเด้ อน้องกุมารเด้อ
อย่างงาใหม่ลงใส่หัว
แม่น
จะต้นไม้ใหญ่เลยครับท่านผู้ชมเลย
เอ้ย
ไม้ที่3หล่นออกมาแล้วครับ
เอา
เอ้า
หมายเลข
7ครับผม
757
7 7 5 7นะครับ
757
นะครับได้แล้วครับเลขเซียมซี
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
สาธุน้องกุมาร
ถูกต้อง
นะครับ
ให้
ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ป้าตกใจอีหลีเด้เมื่อกี้นะ
แม่น เบิ่งหันคัก
ขวดน้ำติง
จุบบนหนึ่งนะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันอีหยังมันโดนหรือว่ามัน จังใดหรือมันโดนเองของมัน
เอา
เฮ้ยอ่าน
โอ้ย
เสียงยัง
ตกใจเด้
เอาวิน เสียวๆเดี๋ยววิน
เลขธูปใหม่เบิดไป โอ้ยเบิ่งเลขธูป
เฮ้ยอ๋อ ไอ้พวงมาลัยตัวนี้
เอาผมที่ไป
ฮะ
อำจำได้ดิ บ่แม่นอามเป็นผู้จับขึ้นมาเองดิ
ดิ
ท่านผู้ชม
เออ
พวงมาลัยเมื่อกี้เนี่ยคือตอนที่ผมถ่ายมันไม่มีแต่ก่อนตอนผมจะตั้งกล้องเนี่ยผมเห็นพวงมาลัยมันอยู่ตรงนั้นผมเลยจับขึ้นมาไว้ตรงนี้
มันหรือแสดงว่าน้องกุมารเพิ่นบ่เอาพวกเพิ่นบ่เอา
บอกพวกนั้น
เห็นบ่
แม่นเพิ่นบ่อยากได้พวกมาลัย
เฮ้ยเอาวินเอาวิน
เอา
อามยังเสียงยัง ฮะ
ฮะเก้าอี้
เฮาอา
อามได้ยินเสียงเก้าอี้ล้ม
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเข้าไปดูกันแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย คือพวงมาลัยผมเป็นคนมาหยิบเอง
เออ
ผมเป็นคนมาหยิบเองผมเพราะอะไรผมเห็นมันตกอยู่ตรงนี้ตรงเตียงเนี่ยก็หยิบขึ้นมาให้น้องกุมารไว้
แล้วทำไม ร่วงไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
อยู่ดีๆก็ล่วงไป
ฮะ ทำไมถึงร่วงไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
หรือว่าเพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่มักมาหอย
แต่ว่าน้องกุมารบ่อยากได้
บ่เอาพวงมาลัยตัวนั้นหรือว่าเพิ่น
บ่อยากได้พวกเฮ้ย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 
อีหยังอีหยัง
อาม
เอาวินไปแต่ละอามไปแต่ละอาม
ฮะ บ่มี
ฮะ
บ่มีที่อามเอาบ่เห็นเด้
เฮ้ย
ฮะ เอา
ฮะ
เอาวินเอาวินอีเหี้ยมีคนแต่ละอาม
น่ะ
มีคนแต่ละอามไม่ดีเอาวินอีเหี้ย
โอ้
บังหาอีหลีท่านผู้ชมมีคนแตะหลังผมนะเมื่อกี้ผมสะดุ้งเลย
โอ้ย โอ้ยจะวางสั่นเถอะเว้ย
ผมสะดุ้งเลย สะดุ้งเลยเมื่อกี้สะดุ้งเลย
ตกไฟไปนะ
สะดุ้งเลยบังหันนี่
โอ้ยเลขธูปใหม่เบิดไป
ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดู
อาม
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับวิน
เดี๋ยวผมพาไปดูเลขธูปก่อนนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งเลข
อุ้ย
ท่านผู้ชม
ธูปเนาะค่ะ
บังหันไหมเอาวินมึงนี่ไหม
เมื่อกี้
เอ้ย
ไม่รู้อะไรมาสะกิดข้างหลังหนุ่มอาม
เดี๋ยวเอาวินเบื่อไม่ใช่ก่อน
เมื่อกี้น่ะ
บังหันเมื่อกี้บังหันไหม สกิดหลัง
เปิดได้ปะเปิดไฟฉายได้ปะ
เป็นแบบไหนเป็นแบบไหน
บังหันคนจับไหลคือจะคนจับไหล มันเป็นเย็นๆไหม
อามผลเลยพวกไม่ได้อาม
โอ้ยโอ้ยเบิ่งเลขธูปเอ้า
ท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวดูครับ ค่อยดู
เลขธูปใหม่เบิดแล้ว
เอ้า
เอาเบิ่งเลยเบิ่งเลย
เอ้าท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขธูปเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
เบิ่งเลยดู
เลขธูปใหม่เบิดแล้วเนาะค่ะ
อ้าว
นี่
อาวิน
ยังอาม
เป็น740หรือว่า
เลขใส่เทียน
140เนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเอ้
เลขธูปเนาะค่ะกับน้องกุมาร
ย เลขใส่เทียนอาวิน
น้องกุมารไห้แล้วเนาะค่ะมาตามต่อขอโชคขอลาภ
เอา
อยู่
น้องกุมาร
ท่านผู้ชม
พื้นเลย
เพิ่นไห้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
เลขใส่เทียนท่านอามใส่เทียน
เลขใส่เทียน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ท่านผู้ชม
ตรงเบื้องนานนั้นมั้ง
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไป อะไร เมื่อกี้โดนอะไรโดน
กับ น้องกุมาร
ท่านผู้ชมต้องดูด้านนี้ดูด้านนี้
740 หรือว่าเป็น 140 เนาะค่ะท่านผู้ชม
ตาฝาด 705หรือ 795 ก็ได้ต้นดีอาร์นี่
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
705 795เลขไส้เทียนที่หล่นอยู่ตรงพื้นเนี่ยท่านผู้ชม
ถ้าไม่ 705ก็ 795หรือเป็น
เอา เฮ้ออาม
205หรือ
เป็น 205
อาม
295เมนอา
295ก็ได้นะครับเลข7
เดี๋ยว เมื่อกี้ที่ว่าคนมาสะกิดหลังแม่นบ่
แม่น
เมนอาอีหลี
บ่แม่นเพิ่นให้เลี้ยวเบิ่ง ลงพื้นบ่
บ่หูอำอีหลีเด้อมันเป็นหูคือจังคนสะกิดแหม
เพิ่นสะกิดให้เลี้ยวเบิ่งข้างล่างเลี้ยวเบิ่งเลขตัวนี้มั้งนี่
เมน
อ๋อ
หรือจังได
ก็บ่หูเด้ออา
บ่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมไม่แน่ใจ เอาตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณใน
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
การรับชมนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหอาแรงเด้ออา
ไปเดี๋ยวอาม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
มาบัง
เดี๋ยว
เลขใส่เทียน
เลขธูปก่อน
ไปเลขธูปกันท่านผู้ชมแรงนะครับแรง
ดูเลขธูปก่อนท่านผู้ชม
เอาเลขใส่เทียนเห็นเป็นตัวใดนี่
เลขธูป
ผมคิดว่า
740ครับ 740
705เนาะค่ะ
ไม่มีอะไรนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับต้นไม้ร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามาใน
740เอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะเลขใส่เทียน
ป่า เราคิดว่าไม่มีอะไรนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
705
740นะครับ
โอ้ ครับเห็นไหมต้นไม้เห็นไหมท่านผู้ชม
705หรือ 305
หลุดออกตรงนี้เนี่ยผมเป็นคนมาวางไว้เองแต่จู่ๆมันก็หลุดมา
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
นะครับเห็นเลยเห็นเลยท่านผู้ชม
นี่บอกพวกมาอะไรพวกนี้บอก
เมนอา อ่ะเดี๋ยวดูครับเลขธูปครับผม
นี่ครับพวงมาลัยพวงนี้ที่หนุ่มอาร์มหยิบขึ้นมาไว้ที่
เลขธูปได้มา 740ครับ
ตรงศาล
โอ้ย
น้องกุมาร
ตกใจเนาะค่ะท่านผู้ชม
740
แต่
มีอย่างแปลกๆ
เพิ่นล่วงกระเด็นลงมานี่นะครับท่านผู้ชม
แปลกๆเลยอ่ะ
ตรงที่ขวดน้ำตั้งอยู่
นะครับ มีแปลกๆอยู่เรื่อยเลย
เอาอาม
ฮะ อะไรไหน
ว่ามันเห็นเลขอยู่หลังน้องกุมารแม่นบ่อามหยิบกันน่ะ
เอาอยู่ใส่เอาอยู่ใส่
อามจับน้องกุมารขึ้นมากันน่ะ
ใส่เอามีบ่
นี่นั่นเพราะว่าซ่องไปว่าสิมาเบิ่งข้างๆสิเห็นอยู่ข้างหลัง
ขอโทษเด้อน้องกุมารเด้อขอจับไปเด้อ มีบ่
มี
ฮะ
ใส่
เห็นเลขเห็นเลข
ใส่
นี่
บ่มีนะ
มีว่าอาเห็นอยู่ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ตัวไหน แค่ตัวเห็น
มี0มี8มี5เนาะค่ะ
ฮะ
ฮะ นี่
085บ่
085นี่เนาะค่ะ
เฮ้ย 085อีหลีครับท่านผู้ชม 085
085ค่ะท่านผู้ชม
แม่นอยู่ว่าวิน
085
ทางพี่บ่เห็นเด้
เดี๋ยวเอาสิจับให้อามทายมึง
เอา
เดี๋ยวเบิ่งทาย เดี๋ยวนี้ขาสั้นแล้ว
ฮะ
โอ้
เดี๋ยวนี้คนขาสั้น
นี่เนาะค่ะ 085กับน้องกุมารเนาะค่ะท่านผู้ชม
แล้ว 085แล้วก็มี9อยู่ด้านซ้าย
แต่เป็นหูบ
ฮะ
มือตรงเห็นมั้ย
เอาเป็นหูบเอาตรงๆนะ
อ่ะ
เป็นหูบหนักเด้
นักบ่
หนัก ผู้ชม
โอ้โหหนัก
กับน้องกุมาร
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมกับน้องกุมารเนาะค่ะ ฮะ0เดี๋ยว เมืองทางนี่คือเป็น085หรือ087บ่
ชึบ
เอา
ฮะ
ฮะเป็นไปได้เนาะค่ะท่านผู้ชมกับน้องกุมาร
ก็คือเรา
มาตามต่อขอโชคให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
อาวินเห็นอีเลย อาวิน
เฮ้ยชุดฐาน
กับน้องกุมารเฮ้ยอยู่ฐานบ่
เดี๋ยวผมขอดูฐานน้องกุมารก่อนนะท่านผู้ชมนะ คล้ายๆเป็น8นะ
หรือน้องกุมารสิให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
81นะ
เลขถูกเลขเซียมซี่ อยู่ไตบ่
ใส่81แล้วเดี๋ยว
ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนครับ
เฮ้ย อาม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ท่านผู้ชมคือไฟฉายผมมองไม่เห็น ท่านผู้ชมเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมืด
มันมืดท่านผู้ชม แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเอาเก้าอี้แล้วเนี่ย
เฮ้ย เก้าอี้แล่น
เก้าอี้ก็ออกมาอยู่พี่
เอาละ
ไม่หนาละได้ยินเสียง
แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวค่อยไปดูเก้าอี้เพราะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
อยู่
ฝนก็ตก
เอา
ฮะ
085 089
แม่น
ท่านผู้ชมจู่ๆเลขน้องกุมเลขหลังขึ้นครับขึ้นหลังเลยครับผม
ขึ้นหลังค่ะท่านผู้ชม
085 089
เอ้ายีวิน
มีอย่างอีก
นี่มาเบิ่งอยู่นี่ล่ะเป็นเลขคือกันอยู่หน้าศาล
เออเลขขึ้นหลังน้องกุมารอีกแล้วนี่ เดี๋ยว
แต่ว่าสั้นบ่เศร้าอยู่อ่ะ
เอา
นี่ไหม
ชัดเลย
เห็นเป็นเลขบ่นี่ มี0มี1มี7หรือ
เบิ่งไปนี่
เบิ่งแล้ว 085 089
019 นี่
ท่านผู้ชม
017หรือ 019
เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
อยู่หน้าศาลค่ะอยู่หน้าศาลน้องกุมาร
คือแบบยังไง
ผมสั้น
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ผมสั้น ท่านผู้ชม
เก้าอี้เหรอ
นี่เนาะค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
บางหันเอาวินเก้าอี้เข้าไปเลยว่าเอามาหนีเดี๋ยวว่าเข้าไปหลางมาบุญดี
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยสาธุเด้อน้องกุมารเอ้ยวันนี้เดี๋ยวน้ำนมทั้งน้ำส้ม มาให้น้องกุมารให้กุมารน้องกุมารให้มอบโชคเด้อสามโตตรงๆปังๆคืองวด ที่ผ่านมาเด้อ น้องกุมารเด้อ
ข่อยคือมีไฟ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เอาเจ๊ต่อย
เห็นชัดๆแล้ว เนาะค่ะกับน้องกุมารเนาะค่ะน้องกุมารให้โชคแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเอาไปหน่อยคือเก่าก่อน
เอาพญวินเอาไว้แต่ว่าเบิ่งเลขอยู่นี่เดินอยู่ศาลนี่
ขอลานะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับท่านผู้ชมนะ
มี0มี1 มี7
ที่นี่ลบหลู่ไม่ได้นะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับที่ศาลปู่นะครับท่านผู้ชมนะ
เด้อน้องกุมารได้ไป ประทับอยู่หม่องเก่าเด้อน้องกุมาร
กับหอปู่ตา
ไปอยู่หม่องเก่า
น้องกุมารคือสิดีใจเนาะ
นะครับที่มาขอโชคขอลาภนะครับผมนะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุเด้ อน้องกุมาร
เห็นแล้วท่านผู้ชมนะโอ้ยเอาวิ่นเป็นไง
เนาะค่ะ
เดี๋ยวอามใช่ป้าต้อยว่าเห็นอีหยังอีกเห็นเลข
นี่
เห็นอีหยังอีก
ซื้อนี่บ่
มี
ฮะ
0มี1มี7หรือเป็นเก้าก็ได้
โอ้เป็น017มีเก้ามี0มี1มี7มีเก้านะครับท่านผู้ชม
โอ้ตกใจเนาะ
นี่ตรงนี้นะครับ
อยู่หน้าศาลไหม
เอาตามนั้นนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะ เอ้ย แต่ว่าเห็นเก้าอี้เด้
เห็นปะ เห็นเก้าอี้เรียนนี่ละ
แม่นเห็นเก้าอี้เห็นเก้าอี้แลนเนาะค่ะท่านผู้ชม ตอนนางขออยู่ก็ได้ยินเสียงเก้าอี้
นี่ครับผมน้องกุมารน้องกุมาร
นี่เนาะค่ะบ่เสืออย่าลบหลู่เนาะค่ะกับ
นะครับ
ศาลดอนปูตาบ้านลำกล
เสียง แล้ว
แต่ว่าได้ยินเสียงมีเสียงได้ยินอีหยังแปลกๆอยู่เรื่อยเด้
น้องกุมารนะครับ
เดี๋ยวพ่วงไล่เสี่ยวขึ้นไม้ไว้เพิ่นบ่อ่าน
วงแล้วจะเป็นพอมันมากับบ้านเอาขึ้นแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวเอาสิเก็บขึ้นข้างไปเตียงให้เพิ่นก่อน
เฮ้ยอีหยังอีหยัง
อาม ไม่ยัง
ไฟไหม้
เทียนใหม่มือ
เทียนไหม
โอ้ยนอเหือแหงตกใจเฮ้อ
โอ้
โอ้ย
ปังแท้เนาะค่ะท่านผู้ชม
เทียนใหม่มือ
ปังแท้
ปล่อยเอาวินบ้าง
เฮ้อ
เนี่ย เอาวินอีก
อามเดี๋ยวเก็บพวกอะไร
โอ้ย
โอ้ยตบช่วยบอยขอตบเข้าไปเด้อ
เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับพวกอะไร
กับศาลดอนปูตาเนาะค่ะบ้านลำโกน
ตู้กับล้นจาก ศาลน้องกุมารเพราะว่านุ่มอามเพิ่นเอาไปไว้เทิงศาลเนาะครับ
นี่เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเซ้น
ก็เลยเก็บไว้เทิงศาลแต่ว่า
มาวินชาแนลนุ่มอามคนเดิมพอท้องแลคนเดิมน้ำในเด้อค่ะท่านผู้ชม
จู่ๆ ชุดนี้นะครับกระเด็นลงมาทางด้านล่าง
นี่เนาะค่ะ กะป้าต๋อยก็ได้มาตามต่อขอโชคขอลาภให้แล้วเนาะค่ะกับน้องกุมาร
จุดนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่า เป็น เรียงเทิงศาลนะครับ
น้องกุมารให้โชคเนาะค่ะท่านผู้ชม น้องกุมารเคยให้โชคมาแล้ว3โตตรงๆเลยค่ะ
นี่แหละท่านผู้ชมเก้าอี้นี่เก้าอี้จังได๋คือออกมาอยู่ตรงนี้
605 เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่แหละนุ่มอาม
เห็นเดี๋ยวเอาวินเราไปอยาก้ฝากคนไหน
สาธุเด อปู่ย่ำพ่อใหญ่
เดี๋ยว
ลูกหลานมาขอโชค
เขาเก็บไปไว้ให้เพิ่นได้ดิ
เก็บไปได้วิน
ขอลาภเพื่อไปฝาก FC เป็นแนวทางให้
เอาไปไว้ที่เดิม ขออนุญาตบาดคำเด้อเจ้าที่
FC ทางบ้านหรือทั่วโลกเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมผมบอก
FC ท่านใดที่รับชมรับ ฟังอยู่ในขณะนี้เนาะค่ะก็ขอให้ ถือรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
คือว่าเพิ่นให้เบิ่งเลข
นะ
เก้าอี้บ่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เลข
กับศาลดอนปูตา
อยู่ตรง
ไปอามอย่าเข้าไปเลิกเลยเด้อ
13 มีนาคม
เอ้ย
อะไรนี่ครับ
ย่านเนาะค่ะท่านผู้ชมฝนก็สิกำลังสิตกเนาะค่ะ
บ่แน่ใจว่าเป็น
นะ มาขอโชคขอลาภมาตามต่อให้แล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม FC ทางบ้านหรือถูกๆ
เลข0บอกเลข8บอกครับ
เฮ้ย เฮ้ย
หรือ58 13 มีนาคม 58นะครับไม่ยังป้าต้อย
ไม่ยังตกลงมานี่ เอาคนอยู่ใสนี่ไม่ยังตกลงมาหนีว่างหันข้างหลังเลย
ไป
เนี่ย ฝนตกลิ้นเนาะค่ะท่านผู้ชมฝนกำลังตก
มาใหม่แล้วลงมา เอานุ่มอามไปใส่น่ะ
แม่น ย่านมันแม่นงานุ่มอามแม่เขาไปเลิกๆพุ่นแม่พุ่น
นุ่มอาม
เห็นแต่แสงไฟแม่อย่าบอกว่าอย่าไปคนเดียว
ไปเห็นพ่อแจ้ง
เฮ้อบ่อยู่ผู้เดียวได้เนี่ย
โน่นนุ่มอามเดินเข้าไปด้านในท่านผู้ชม
บ่อยู่คนเดียวโอ้ยไปน้ำบ่เขาไปได้เลิกแหม เลิกแหม
บอกว่าเป็นห่วงอามเป็นห่วงอาม
มันทางสวเอาโหลดบ่อยากเข้าไป
มาพี่มา เป็นห่วง เดี๋ยวไปเก็บไฟหันก่อน ไฟตัวนี้พ่อแจ้งนะท่านผู้ชม ซองไปทางอามเลยเป็นห่วงอาม
เนาะค่ะกับดอนปูตาดอนปูตาบ้านลำโกนเนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ย สร้างเมื่อวันที่18ว้าย นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม สร้างเมื่อวันที่18เมษายน 2561
ไฟแจ้งแล้ว
เนี่ย
แจ้งแล้วไป
กับศาลดอนปูตาบ้านลำโกนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปละ
ศาลหอปูตาหอปูตาบ้านลำโกน
อามไปก่อนนะผู้เดียว
เฮ้ย
อาม
มันทั้ง โอ้ยบ่ไปเด้อข้างใน
ใช่หรอ
เฮ้ย
พี่ไทย
ตกใจเนาะ นั่นนั่นนั่นเอาไม่ยังอ่ะไม่ยังไม่ยังไม่ยัง เฮ้อ
กูเห็นคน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 
ไม่ยังเฮ้อเอาข้างหลังกันเอา
กูเห็นคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งก่อน
อยู่ใส
มาหันไหม
อยู่ใส
แม่งเรียนสี่คนลอยแล้วบ้างนี่
เอาแบบบอกว่าอย่าไปคนเดียวเฮ้ย เอาอามอยู่บ่ได้แล้วเด้นี่
ว่าจะไปคนเดียวจะไปคนเดียวไว้ถ่าเอาก่อน
บอสีเบิ้งหมองจะไม่ได้ขึ้นมาหันไหม
อืม
เอากลับเถอะ
ป้ากลับกลับกลับ
ไปกลับกลับล่าก่อนกลับล่า
มึงหันไหมหมอเห็นยิงแบบมึงหันไหม
เว้ยอย่าปากอย่าปากเฮาเมียก่อนเมียก่อนเมียก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเส้น มาวินชาแนลนุ่มอามคนเดิม พอต้องแลคนเดิมเนาะค่ะ กับน้องกุมารมาตามต่อขอโชคขอลาภให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
มาดูนะครับ
นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ปู่ตาแล้วก็
เนาะค่ะท่านผู้ชมเสียงอีหยังแปลกๆอยู่เรื่อยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ปีปังๆร่ำรวยกัน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวย ปังๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ
สำหรับคลิปนี้ที่นี่นะ
สวัสดีค่ะ
โชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับวันที่ 31 กรกฎาคมพศ2566
สวัสดีครับผม
โชคดีปังๆรวยๆทุก